M.A kids play อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
สนุกไหมคะมะนาว
สนุกค่ะ
เป็นไงบ้าง pop it สนุกไหม เราสั่ง pop it มาจากที่ไหนคะเนี่ย ที่ไหนแล้วที่แม่สั่ง Shopee ใช่ไหม
ใช่
สั่งมาจาก Shopee เป็น pop it สีรุ้งนะคะ
สีรุ้งหมดเลย
ปิดเทอมยาวมากเลยนะคะ โควิดก็ไม่ได้ไปไหนกันก็ เอามาเล่นแบบนี้นะคะ
นั่งกด
ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ กดกัน
มีหลายลูก มีหลายลูก
เดี๋ยวเรานะคะ แม่เจี๊ยบกับน้องมะนาวนะคะ จะมาแข่งกด pop it กันนะคะ เอาเลือกอันไหนก่อน อันไหนรูปไหน
เลือกอันนี้
น้องมะนาวอันไหน
เอาหัวใจค่ะ
โอเค แม่เจี๊ยบจะเอาเป็น
นี่นะคะหัวใจค่ะ
ค่ะแม่เจี๊ยบจะเอาเป็นผีเสื้อนะคะ แข่งกันกดนะคะ ใครกดเสร็จก่อน คนนั้นก็ชนะนะคะ
ชนะ
อ้าว
1 2 3
1 2 3ใช้2มือเลยนะคะ กด
ชนะแล
โอ้โห
้
แม่เจี๊ยบแพ้อีกแล้ว
ว
นิ้วใหญ่กดลงไม่ได้ <laughs> pop it 3 ชิ้นนี้นะคะ น้องมะนาวชอบชิ้นไหนมากที่สุดคะ
หัวใจค่ะเพราะว่ามันกรอบมากเลยแบบนี้
หัวใจเหรอคะ เสียง
มันกรอบ ถ้าด้านนี้มันจะแบบไม่กรอบ
อ๋อ มันกดง่ายด้วยใช่ไหม
ใช่
เรามาแข่งกันอีกไหม
โอเค
แข่งกดกันนะคะ รอบนี้ใช้ มือเดียว
มือเดียว
มือเดียว นิ้วเดียว
โอเค
ใช้นิ้วเดียวนะคะ
ค่ะ
เลือกอันไหน แม่เจี๊ยบเอาอันไหน
แล้วอันนี้
แม่เจี๊ยบเอามิกกี้เมาส์นะคะ
ขอเอามิกกี้เมาส์
อ๋อ โอเค ได้ ใช้นิ้วเดียวนะคะ
ค่ะ
อ้าว 1 2 3ดูสิใครจะชนะ
ชนะ
โอ้โห ไม่ทันมะนาวอีกแล้ว <laughs> มะนาวเก่งมาก เร็วด้วยนะ แม่เจี๊ยบไม่ทันเลย โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องมะนาวด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย